เรื่องของพลอย
ของพัดก็เป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
สิ่งแวดล้อมวัน
ใช่
ว้าวดีดีดีอ่าดีดี
นี้ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักใช่ค่ะ
ก็คือพูดถึงข่าวดีค่ะโลมาขาวนะคะในจีนตอนใต้เนี่ยเพิ่มสะสมแตะถึง1,100ตัวแล้ว
อา โลมาขาวอา
ใช่ก็คือเป็นสัตว์หายากนะปกติคือจีนเนี่ยเปิดเผยว่าประชากรโลมาขาวอะค่ะในมณฑลกวางตุ้ง
ค่ะ อา
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อา
อ่า
ใช่ทางตอนใต้ของประเทศนะคะระหว่าง
ค่ะ
ปี 2060 ถึง 2564 เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
อ่าถือว่า
ค่ะ
ก็คือ
เป็นข่าวที่ดีฮะ
ใช่จากตอนแรกเนี่ยที่สำรวจมีประมาณ 937 ตัว
อ
จนปัจจุ
ค่ะ
า
บันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,100 ตัว
โอ
อ๋อในระยะเวลา
้
กี่ปีเอ่ย
สี่
5 ปี
อ่า5 ปีใช่ใช่
5 ปีโอ
คือถามว่ามั้นมองได้ถึงว่าแนวโน้มไอแนวโน้ม
แนวโน้มที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลมาเป็นสัตว์อายุยืนเนาะ
ใช่ค่ะ
การที่มันเพิ่มสูงขึ้นมันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยหรือสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ประกวดกับไอ้น้องปลาโลมาที่จะมากินพลาสติกให้เรา
<chuckles> ใช
อ่าก็
ด้วยใช่ไหม
่ๆๆๆอา
เสริมกันเลย
ใช่ค่ะก็คือนอกจากสัดส่วนที่ของตัวที่เขาเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยสัดส่วนในการลูกโลมาก็เพิ่ม
อืม
ค่ะ
ขึ้นค่ะ
อ่
อา
จากร้อยละ 10ก็เป็นร้อยละ13ถือว่า
า อืม
ค่ะ
สภาพแวดล้อมใน พื้นที่ปากแม่น้ำจูเจียงเนี่ยที่เป็นที่อาศัยหลักเนี่ยก็คือเหมาะสมแล้วก็เหมือนว่ามีคุณภาพที่ดีขึ้น
อุดมสมบูรณ์
อา
ใช่อุดมสมบูรณ์ขึ้นก็เป็น
อ่า
มัน
แนวโน้มที่ดี
ที่ดีมันก็แสดงเห็นให้เห็นว่าแบบจีนพี่มองว่าเขาพยายามจะนำเสนอข่าวนี้เพราะเขาพยายามจะบอกว่าเขาเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมนะเขา
ใช่
อืม
ลงมาช่วยดูแลช่วยอนุรักษ์ช่วยปรับปรุงแล้วก็พร้อมจะยกระดับการแบบปกป้องสิ่งแวดล้อมอืม
อืม ใช่เอาเทคโนโลยีมาพัฒนาด้วยอะไรอย่างเงี้
อืม
ใช่
ยไป
อ
ด้วยกันหลายๆด้านเลย
ืม
ๆโอเคอา
ค่ะ